สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอสวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็น MAZDA 2 นะครับ MAZDA 2 เราทำหุ้มเบาะ นะฮะ อันนี้ถ่ายให้ดูนี่หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ แต่เย็บเป็นแบบแนว VIP อันนี้เป็นลายตาข่ายผีเสื้อนะครับ ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่คือลายตาข่ายผีเสื้อสีดำด้ายแดง นะครับนี่ด้านหลังนะฮะ นะครับ ให้เข้ากับภายในแล้วก็ ส่วนเบาะหน้าด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนะครับ แล้วก็มีปูพื้น 5D ด้วยนี่มิติของ 5D นะครับ ขึ้นข้างขึ้นอะไร เต็มพื้นที่เลยนะครับ ขึ้นด้านข้างคือนะครับด้านล่างนี่ ถ่ายให้เห็นชัดเจนนะครับ เราทำหุ้มเบาะแบบสวม ข้อดีก็คือไม่เสียเบาะเดิมนะครับ วันหนึ่งไม่ใช้เราสามารถที่จะถอดของเดิมออกมาได้ อันนี้สวมไปนะครับ สวมทับของเดิมเลย แต่ว่าเรา เย็บเห็นไหมฮะ งานเนียนเรียบร้อยนะครับ สวมทับลงไปมองแทบไม่ออกว่าสวมนะได้ที่ใช้ได้ในร่อนอย่างดีนะครับ สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลย นี่นะฮะดูแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่านี่คือแบบสวมนะครับ สวมนะเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ถ้าเราไม่ถูกใจนะฮะอันนี้ก็ปูพื้น 5D ด้านหน้ามีพลาสติกนี่พลาสติกนะครับ แข็งแรงทนทานลองส้นนะฮะใช้กันนานๆเลยนะครับ รถ MAZDA 2นะฮะ อันนี้โฉมก่อนตัวปัจจุบัน นิดหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับ ชอบสีไหนนี่มาที่ร้านเนี่ยนะฮะลาดพร้าว124ซอย9เนี่ยรอรับกันได้เลยนะฮะคันนี้เข้ามาช่วงบ่าย ตอนนี้เย็นๆแล้วก็เสร็จนะครับ ถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งหรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่เบอร์ 0809950637 0809950637 ขอขอบคุณน้องลูกค้ามากนะครับ นี่นะครับ MAZDA 2 ขอบคุณนะครับ สวัสดี